สวัสดีชาว BMAXZ นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่ในรายการ BMAXZ Talk สวัสดีค่ะบัญญาฮาโตบิโตะค่ะ
BMAXZ สวัสดีค่ะพายฮาโตบิโตะค่ะ และวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับพี่ๆศิลปิน Syrup ค่ะ
เย้
สวัสดีครับ
แน่นอน สวัสดีค่ะ ให้แนะนำตัวก่อน
ครับผมสวัสดีครับพวกเรา Syrup ครับผมผมตัวร้องนำครับ
ผมไทยกีตาร์ครับผม
อ่า
จริงๆแล้วมีอีกคนนึง
มีอีกคนนึงแนะนำแทนเพื่อนหน่อย
นี่คนหนึ่ง แล้วผมตอง Syrup ครับ
ฮะ
นี่
สวมร่างมาสวมร่างมา เออ
ประทับร่างมาจากเชียงใหม่เลยทีเดียว
อ่ะมา BMAXZ Talk แล้ว รายการเราก็ต้องพูดคุยเกี่ยวกับผลงาน
อ่า
เออ
อ่าแต่ว่าก่อนจะไปผลงาน
อือหือ
จริงๆแล้วเนี่ย Syrup เคยมาคุยกับพวกเราแล้วรอบนึงแต่ว่าเผื่อใครยังแบบว่าไม่ค่อยรู้จักอยากรู้ที่ไปที่มาของวง
อ่ะ ยังแบบ
Syrup
อืม
ครับผม
จุดเริ่มต้นว่าพวกพี่ทั้งสามคนไปเจอกันได้ยังไง
ก็บังเอิญเจอที่ตลาดครับ
ฮะ
เดินเดินอยู่แล้วก็เอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่กดแล้วปล่อยไปเลยเมื่อกี้ครับผมก็เราก็เจอกันที่ด้วยความที่ผมกับตองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยมครับผมแล้วก็ทำวงดนตรีด้วยกันแต่พอแยกกันไปก็เข้ามหาลัยแล้วก็ไปเจอไทยครับผมแล้วก็ชวนกันมาทำวงแล้วตองเนี่ยอยู่เชียงใหม่แล้วตอนนั้นแล้วเราก็ขาดคนนึงก็เลยชวนตองมาครับผมแต่จุดเริ่มต้นของการทำวงอะคือวันนั้นเราร้องกลางคืนกันสองคนกับไทยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าขี้เกียจทำไมเราขี้เกียจร้องเพลงคนอื่น
อ่า
ขี้เกียจร้องเพลงคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เท่ทำไมเราไม่ให้คนอื่นมาร้องเพลงเราเราก็เลยทำเพลงแล้วก็ส่งปล่อยเลย
อ๋อ อืม แล้วก็ให้คนอื่นมาร้อง
แล้วคนอื่นก็
เราบ้างอ่า
เราเราเรา
อ๋อ ครับผม
อ่าก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งสามหนุ่มที่มารวมตัวกัน
ประมาณนั้นครับ ครับผม
อ๋อ
แล้วทำไมถึงชื่อ Syrup
อืม
สั้นๆ
สั้นๆเพราะว่าเราหาชื่อวงไม่ได้ครับเพลงเราเสร็จแล้วแต่เราไม่มีชื่อวงผม
อืม
ตอนแรกเราจะเป็นแคทโลเพราะว่าเราอยู่โคราชก็เป็นแคทโล
อ๋อ แคทโล
อ่า
ครับ
โคราช
ครับผมชื่อนี้ดีกว่า
เอออันนี้ก็ดีอันนี้
ก็ แล้วแต่ว่ามันยังไม่ติดหูครับผมแล้วรู้สึกว่ามันต้องเป็นคำที่แบบเท่ๆแล้วแบบคนน่าจะจำได้ง่ายๆเข้าปากครับผมแล้วผมก็เลยไปเจอแม่ซื้อโตแอปเปิลมาได้รับ
อื ม อ่า
ครับผม แล้วแล้วผมก็เลย
นี่อร่อยเนาะ
ครับผมแล้วก็เลยเออมันเท่ดีนะก็เลยเอาไปเสนอกับเพื่อนก็เอาเลยครับ
อ่า
กลายเป็นสลับ
ก็เลยได้เป็นชื่อหวานๆว่า
ใช่ครับ
Syrup
Syrup อืม
แต่เพลงก็ไม่ค่อยจะหวานสักเท่าไหร่
ครับผมเราเราคุยกันไว้ว่าเราจะไม่ทำเพลงรัก
เน้นเน้นความ contrast
เอ้ยเหรอ
ครับผม
อ๋อคือแบบว่าเราแบบว่าเนื้อเพลงขมมากพอละ
ตั้งใจ เออ
เอาหวานมาตัดบ้าง
ครับผม ความรักมันจอมปลอมความรักมันจอมปลอม
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพูดถึงเนื้อเพลงทีหลัง
เออ
เอ้ยนี่
แสดงแสดงว่าแนวเพลงของ Syrup นี่คือแบบอกหักทำใจปลอบปลอบประโลมคนเศร้า
คุยกันไว้ว่าจะไม่มี เพลงรักเลยครับ
อืมโอ้เป็นเพลงเศร้าสาระคนเศร้า
ครับผม จะเป็นถ้าไม่อยู่เป็นเพื่อนก็จะซ้ำเติม
<laughs> โอเค
ครับผม
มีสองอย่าง
อันนี้คือจากใจ
โอเค
จากจากใจ
จากใจศิลปิน
อ่าซึ่งมาพูดถึงเพลงกันดีกว่า Single ล่าสุดของ
ครับผม
Syrup ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
คำตอบของความรักที่สวยงามครับผม
ตอบว่าอะไรคะ
ก็ต้องไปรอฟังในเพลงไงโอ้ย
<laughs> อ๋อ นั้นให้ลองร้องสักแบบท่อนหนึ่งเลยดีกว่าเออให้เราชาว BMAXZ ได้ฟังกัน
ได้เลย ได้เลยครับนึกถึง
เพราะทุกสิ่งที่เคยผ่านเข้ามา อาจจะมีน้ำตา เสียใจแม้ฉันจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ฉันอยากลืมภาพรอยน้ำตา เจ็บปวดทรมานแค่ไหนให้ฉันได้ลืมเธอออกจากใจฉันไป เสียที
เพื่อนปลอบใจคนเศร้า อ่านี่
ก่อนหน้าจะไปต่อเราเสกกีตาร์ให้หายไปก่อนดีกว่าจะได้ไม่
อ่ะหนึ่ง
อืม
เป็นภาระหนึ่งสองสามปิ้ง
สองสาม อ่า หายไปแล้ว
ไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะ
เออ
เฮ้ย
เราไม่ใช่คนตัด
หายไปไหนอะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เสกได้รายการนี้มีเวท
เสกได้
ยอดเลย
มนต์
อ่ะถูก
ยอดเลย
<laughs> แต่มีมนต์กว่าคือเมื่อสักครู่นี้เลยเอ้ยเหมือนถูกสะกด่ให้อยู่ในเพลง
ใช
เนื้อหาของเพลงคร่าวๆโดยรวมเนี่ยมันสื่อถึงอะไรบ้าง
มันเกิด จากผมไปดูหนังครับแล้วได้ยินคำว่าความรักมันสวยงาม เสมออะไรเงี้ยพวกหนังที่เราเคยเจอเราจะเจอคำนี้ตลอดแล้ว พอได้มีจริงอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่นี่
เอ้า
อืม
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมมันไม่เห็นสวยงามแบบหนังเลยทำไมหลายๆคนถึงเจ็บปวดกับความรักทำไมบางคนถึง ไม่เห็นแบบว่าเออเออมีความรักแล้วมันดีเว้ยดีเว้ยเห็นแต่ร้องไห้เห็นแต่
อืม
ไป ร้านไหน
<laughs> อ๋อ
ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากลองทำเพลงให้มันเกี่ยวกับแบบนี้ดูให้มันสื่อถึงแล้วก็เราใส่คำว่า
เลย
Fleck ลงไปด้วยมันมาจาก Arthur Fleck
Perfect
เป็นชื่อของโจ๊กเกอร์
อ๋
เอ๊ะ
ที่ที่วาคินฟินิกเล่นภาคนั้นครับผมรู้สึกว่ามันเป็น
อ อ่าฮะ
อะไรที่มัน เหมือนจะใกล้ๆเคียงกับเพลงดีครับ
อืม
เราจะเอาชื่อตัวร้ายมาใส่แบบเพลงก่อนผมก็เอา
คูเกอร์ใช่ไหม
คูเกอร์ใช่ครับ
อ่า
อ๋ออ๋อ
ครับผมประมาณนั้น
ก็ว่าแบบว่าเอ๊ะ
เออ
เออ
ชื่อมันดูไม่ไม่แบบ ไม่ใช่คำแปลอะ
ครับผมมัน มันจะเป็น
อ่า
เดี๋ยวก็มีเรื่อย
โอ้ยแสดงว่าก็คือจะขนตัวร้ายมา
เอ
ๆใช่ครับ
ใส่เรื่อย
อ
แล้วพอพอมาแล้วบ้างก็โดนจับ
ฮะ
ดูเยอะ ดูเยอะโดนจับ ครับผมประมาณ
ๆน่ากลัวเรา part ดนตรีเป็นยังไงบ้าง
จริง อ่า
ดนตรีเพลงนี้จะมีความหนักมีจะจะมีความร็อกกว่าเพลงในฝันคือเพลงก่อนของเราเอง
อืม
ทีนี้จะให้มันแบบร็อกๆหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ เปิดเพลงว่าเนี่ยทุกคนอาจจะฟังว่าเพลงมันจะแบบจะคอร์ดคอร์ดกีตาร์มันจะแบบใสๆอะไรอย่างนี้แต่พอเข้า pre-hook หรือท่อนฮุกไปเนี่ยมันจะหม่นเลยแถมจะดึงทุกคนดิ่งไปเลยครับประมาณ
อืม
อื
ใช่
ม
คือ line major กับ
ครับ
line minor
อื ม
ใช่
ฟิลฟิล
แล้วก็เราเราก็จะมีลายของเปตองที่เพิ่มเข้ามาเสริมในส่วนที่มัน
อ่า
เฮ้ยตรงนี้มันยังว่างอยู่ว่ะเอาไงดีวะตองตองเขาจะคิดส่วนนี้ได้ใช่เขาก็จะ
มีไลน์แมนไหมมีไลน์แมนไหม
ฮะ มีแต่มีแต่ไรเดอร์ดิ
หน้าหน้าคือแบบเตรียมเล่นมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว <laughs> รบกวนไปซูมหน้า ดูเห็นแบบเตรียมแล้ว
เออเออเออ
แต่ว่าหาจังหวะใส่ไม่ได้
ลายเนื้อ แล้วลายเนื้อเป็นยังไงบ้างคะ
แบบ
ฮะ
สวยดีครับอะไรเนี่ย
โอ้โห
น่ากิน
อะค่ะ
อ่าไป
อ๋อ เรียบร้อยเลยครับผมมันจะมีความต่างกันตรงที่ในฝันนะครับจะมีความฟุ้งล่องลอยเลยเราจะออกแบบให้มันอยู่ในความฝัน
อืม
แต่พอเพลงเนี้ยเราจะคือโลกแห่งความจริง มันจะเจ็บปวดสองทาง
อืม
ก็คืออยากให้สื่อว่า <laughs> ไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจ็บอยู่ดี
โอ้โห
โอ้แต่คือฟังแล้วเหมือนแบบเหมือนโดนย้ำแบบยิ่งฮุกมันซ้ำอะคือแบบจี้
หนักทุกทาง
จริง
จี้จี้จี้อยู่ที่เดียวว่าแบบ
บาจีซะด้วย
ร้องไห้ซะอ้าว
จริง ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเพลงนี้ยาวเหมือนกันนะเพราะว่าแบบ
พี่พยายามเล่นมุกอยู่
เอาเหรออีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่คะอีกรอบหนึ่ง
ได้เราอยู่ตรงนี้
เล่นมุกแล้วไม่เล่นมุกแล้ว
อืมต้องบอกว่าเพลงนี้ยาวเหมือนกัน
ครับ
หกนาที
ตอนตอนแรกมีประมาณเจ็ดนาทีแต่เรา
เออ จริงเหรอ
ครับผมเรารู้สึกว่ามันยาวไป
ก็บอกท้าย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 ไปตัดออกหน่อยเกินเกินละ
ใช่ครับ ตอนแรกมันยาวไปแล้วก็แบบคุยกันว่าเราจะทำหนังไตรภาคหรอว่ามันยาวเกินอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบตัดออกมาสักฮุกสองฮุก
อ๋อ
อันนี้ตัดแล้ว
ตัดไปสองฮุก
รู้สึกแสดง
ฮุกสองฮุก
แต่ว่าจริงๆแล้วมันวนยาวกว่านี้ติดอยู่ในลูปแบบ
ครับถ้าถ้ายังครบ อ่าครบองค์แต่แรกอยู่เราอาจจะไม่ได้ดูในโรงหนัง
<laughs> ยาวมากแต่ถือว่าคืนกำไรคนฟังคุ้มๆฟังกันได้ยาวๆอ่า
ไปนั่งไปนั่งฟังกันในนั้นครับผม
ซึ่งถ้าเราไปฟังสดเราอาจจะได้ฟังเวอร์ชั่นเต็มด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเวอร์ชันเต็ม
เจ็ดนาที
เอ้ย
ป้า
เราจะเล่นเจ็ดชั่วโมงทีเดียวเพลงเดียว
เล่นวนฮุกไปเรื่อย
อ่า
ครับ
ๆก็แฟนคลับแฟนๆของ Syrup ก็ไปเตรียมหูเตรียมฟัง
ใช่แล้วมีโอกาสได้เล่นสดแบบบ้างหรือยัง
เจ็ดชั่วโมง
มีไปแล้วครับเพิ่งเพิ่งเล่นไปที่
เป็นยังไงบ้าง
มินอนโคราช
อ
อ๋
ครับผม
ื
อก็คือกลับถิ่นเลย
มเป็นยังไง
ครับผมกับถิ่นเลยด้วยด้วยความที่เราอยาก
อ่า
เราจุดประสงค์ของเพลงในตอนแรกอะใน เอ็ม วี อะ
อืม
เราอยากเจาะคนโคราชด้วย แล้วเราก็เลยเอาไปถ่ายที่โคราชแล้วก็เอาคนมีชื่อของโคราชเอานู่นเอานี่ที่คนแบบคนโคราชรู้ว่าเออเนี่ยคือโคราชนะเอามาใส่ใน เอ็ม วี ให้เจาะตลาดเพราะว่าตั้งแต่เราทำมาคนฟังเราอ่ะจะไปอยู่ จังหวัดอื่น
อ่
อ่
แต่แต่โค
า
า
ราชอ่ะมีน้อยทั้งที่เราเป็นคนโคราช
อืมอืมอืม
เราก็เลยไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่เอาเพลงเนี้ยมาเจาะพอปล่อยเพลงนี้ไปก็ได้เล่นที่โคราชเลยเรารู้สึกดีใจ
ก็คือซอฟต์พาวเวอร์โคราช
ซอฟต์พาวเวอร์
เราซอฟต์พาวเวอร์โคราช
อยู่ตรงนี้
จริงแสดงว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในเหตุผลที่เลือกถ่าย เอ็ม วี ที่โคราชด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นเพก็เป็นคนโคราชกันอยู่แล้ว
เป็นคนโคราชครับอยากอยากให้โคราชฟังด้วย
เออฟังอยู่เปล่านะ
ก็เลยเอาเอาโคราชมา ทำไมฟังตั้งแต่แรก
เฮ้ย
น้อยใจน้อยใจ
ไม่ก็เริ่มต้นที่เพลงนี้แล้วก็กลับไปฟังทุกๆเพลงที่ผ่านมา
กลับ กลับมาฟัง เออกลับมาฟัง
ใช่ครับ
ใช
เป็น
พูดถึง
่
เอ็ม วีดีกว่ามาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยย้อนมา
ความคิดที่ดี ครับผม
เนื้อหาเนาะอืม
คอนเสิร์ตอันนี้จำได้ว่า spoil ไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่พี่คุยกับพี่ๆแล้วว่าคอนเสิร์ตมี content
ก็มีนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
เอ็ม วี ก็ ดีครับ
ตัดจบค่ะ
จบเย่
ยอกยอกยอกก็
จบละ
เอ็ม วี ก็พูดถึงคนที่ทำตามความรักเพราะอยากจะเห็นความรักที่สวยงาม เพราะว่าแต่อีกคนนึงอ่ะ เราจะมีเนื้อเพลงที่พูดว่าให้ฉันได้ลืมเธอออกจากใจฉันไปเสียทีอ่ะ มันจะเล่นกันกับคนหนึ่งพยายาม
อืม
หาความรักที่สวยงามอีกคนนึงอ่ะอยากกลับไปหาความรักที่สวยงามของเขา
อ
ครับผมื
ม
ก็คืออยากที่จะแบบ
ก็คือทำ ทำดีแทบตายเขาก็ รักคนเก่าอยู่ดี
เออ
อ๋อ เพราะมันจะมีช่วงที่เราเห็นว่าพระเอก
เหมือนที่
เอ็ม วี เขาจะแบบ
เริ่มจืดจางอ่า
หมด หมด passion
ใช่ครับ
หมดไปใช่
กับคนปัจจุบัน
อ่า
ครับประมาณนั้นก็ให้ คนไปตีความกันเอาเองก็จะเป็นยังไงด้วย
อืมซึ่งก็ใช้คนโคราชแล้วก็สถานที่ที่โคราชมาทั้งหมดเลยได้ได้ดูตอนถ่าย
ครับ ใช่ครับ
เอ็ม วี ไหมคะเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ก็สนุกครับก็เราพวกเราจะทำเองกันหมดเราจะอยู่กันหมดเลย
อยู่ทั้งวันเลยดีกว่า
ครับ
หรอเป็นเป็นคนออกแบบ sequence ด้วยหรือเปล่าแบบ
ช่วยกันครับแล้วทีมถ่ายก็จะเป็นเพื่อนกันที่อยู่โคราชที่เป็นทีมถ่ายอยู่นั่น
อ๋อ อ
แล้วพวกพี่ๆเขาก็จะไปช่วยกลุ่มพวกนู่นพวกนี้
ืม
ก็คือทั้งกองเป็น
พี่น้องโคราช
ใช่พี่น้องชาวโคราชหมดเลย
อ่าแล้วก็มีมีเหมือนจะมีทีมงานกรุงเทพก็ทำไปด้วยอ่าช่วยกัน
ครับผม ก็มามามาช่วยคุม
อืม
มันมี part ที่เป็น part sing ด้วยร้องที่พี่ๆเล่นกันเองเลยเป็นยังไงบ้างความยากง่ายของ
อืม
scene นั้น
แสงหมด แค่นั้นเลย
<laughs> ยากที่สุดก็คือแสงหมด
ครับเราถ่ายไม่ทันเราก็ต้องขับรถตะลุยไปหา ที่ที่หนึ่งแล้วก็เราก็ ไปแต่แสงอะมันหมดเราก็ทำไงไม่ได้ตอนแรกเราจะ
อืม
ทำไงนะไม่ถ่าย <laughs> ไม่เอาแล้วแต่แต่เราก็เลยไปหาไฟได้ก็เลยมันจะยากช่วงเวลา
อื
ช่วงช่วงเวลาของการ
อืม
ม
ถ่ายทำมันจะยากแค่ตรง
เราตรงส่วนที่แบบซีนอารมณ์ของพี่ๆเนี่ยตรงลายซีน ง่ายยากง่าย
ได้ แนวแนวแนวอ๋อ
ซีนอารมณ์แบบ
ตาม
improvise ยากไหม
ตาม feel
เออ
อืม
ตาม feel
ตาม feel เลย
ครับ
เออตอนนั้น feel เรารู้สึกยังไง
ครับ
เอาเอาเอาตรงๆเลย
เอาตรงๆเลย
เอามาตรงๆ
เหนื่อย
<laughs> ยุงเยอะอะไรอย่างงี้ร้อนไม่ใช
เป็น
่
passion ไงว่าแบบโห
เออ เหนื่อยกับความรักนี้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้เนี่ย
ครับ
นี่พยายามช่วยแล้วนะ
ช่วยแล้ว <laughs> ช่วยสุดตัวแล้ว เออแต่ก็ผ่านผ่านมาได้เรียบร้อยดี
มาด้วยดี
เป็นยังไงบ้างผลตอบรับเป็นแฟนเขาว่ายังไงบ้างกับ มีชาวโคราชเข้ามา
ตามรอยหรือเปล่า
นี่ครับได้เราเราได้รับ
เออได้แบบ
แฟนขึ้นจากโคราชครับ
อืม
อ๋อ
จากแบบว่าเฮ้ยนี่คนนี้เอาคนนี้ไปเล่นเหรอรู้จักที่อะไรเงี้ยก็จะเข้ามาได้ได้แฟนจากตรงนั้นเพิ่มตามที่เราต้องการจริง
อืม
อืม
ๆมันก็เลยทำให้แบบเออเหมือนเราวางแผนแล้วเราเออเราสำเร็จแล้วนะนิดหน่อยครับผม
อ่า เปิดการมองเห็นชาวโคราชแล้ว
เปิดเปิดก็
อ่า
อ่า
เห็น
ไปเช็คอินละตรงนี้ปึ้ง
เปิดก็เห็น
จริงก็บอก
แล้วมีใครได้ไปตามรอยหรือยังแบบใน location เอ็ม
เออในเอ็ม วีสัน
วี
มันจะเป็น มหาลัยกับสถานที่ท่องเที่ยวของที่นั่นเลยครับ
อ่าก็คือแบบว่าเป็นที่ที่เด่นๆอยู่แล้ว
ครับผม เป็นที่ที่คนจะต้องรู้จักเลยเพราะว่า
อืม
มันจะมีไม่กี่ที่ในนี้ที่จะเป็นอย่างนี้ครับ
เรามาพูดถึง คอนเสิร์ตบ้าง
อืม
ที่ไปเล่นมาเป็นยังไงบ้างเขาร้องเพลงเราได้หรือยัง ว่าผลตอบรับจากการไปเล่นคอนเสิร์ต
เป็นการ เล่นเพลงนี้ครั้งแรก ไม่ครั้งสุดท้ายเอา
ฮะ
ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
อ๋อ
ครับก็สนุกดีครับรู้สึกว่า
เล่น เล่นไปเจ็ดชั่วโมง
เล่นกับใครเนี่ย
ฮะ
เล่นกับใคร ครับก็สนุกดีก็พอมีแบบว่าทำปากถั่วงาถั่วงาถั่วงาบ้างครับ
ฮะ
อ่า
อืม
แต่ว่า
แฟนคลับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อคิดว่า
ถั่วงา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 
อ๋อลองตามลองตาม
อ่า
ครับผมก็
เมื่อกี้ฟังแรกแรกแบบว่าพี่ๆหัวงานบนเวทีแล้วเอ๊ะไม่น่าใช่เว้ยไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับผมก็ดีครับสนุกดีก็อะไรเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่าเราไม่เคยเล่นห้างด้วย
อ
อื
แต่พอปล่
ืม
ม
อยเพลงนี้ไปเราก็ได้เล่นที่ห้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูดีใจ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
จริง
พอเบอร์
มีสคริปต์มาจากหลังบ้าน
อ่า
เรื่องอะไร
เขากระซิบมาบอกว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยถูกพูดถึงโดยพี่ต้าพาราดอกในเพจ เพจ Tata Studio ด้วย
อืม
เป็นยังไงบ้างรู้สึกไง
ตกใจครับตอนแรก
เพราะว่าเหมือนเขาชมด้วยใช่ไหม
เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเอ้าทำไม ว่ามีใครไปส่งให้ผมไม่ไม่เคยรู้เลยผมตื่นมาเอ้า เฮ้ยได้หรือว่าเรา
ได้ไง
คือคนที่ดังสุดในโลกวะ
มา
เอ้
ตอนนั้นน่ะ
ไงอ่ะ
เออ
ย
มาไงอ่ะ
ครับแล้วผมก็เลย สั่งหนังสือวิธีการเป็นคนดัง
<laughs>
ดูไม่ใช่
ถูกถูกต้อง
แล้วผมก็ดีครับพี่ต้าชมก็ รู้สึกดีใจมากเพราะพี่เขาเป็นไอดอลเราด้วยเราเราเคยเอาเพลงพี่เขาไปประกวด เขาเอาเพลงเรามา เฮ้ย ตับหนึ่งแล้วว่ะ
อืมใจ
โอ้
ภูมิใจ
ฟูใจฟู
ใจใจฟูครับใจ
วิธีรับมือการเป็นคนดัง
ครับ
เออชอบมากชอบมาก
ครับแล้วก็นั่งนอนอ่านหนังสือแล้วมือเป็นคนดัง
ไอ้ถ้าพูดถึงท่านในอนาคต Syrup อยากจะเติบโตไปในเส้นทางไหนหรือว่ามีอะไรที่แบบวางแผนว่าอยากจะทำใน
ถ้าถ้าในปีนี้ก็อยากจะทำ บ้าง
อืม
ก็ไป
เฮ้ย
นี่
แต่ว่ามันมันมีสต็อกของมันแต่แต่ว่าต้องดูว่าจะได้ปล่อยตอนไหน
แต่ก็รอติดตามกันได้เลย มา
อันนี้ก็น่าจะพอกรุบกริบ
กรุบกริบละ
กับเรื่องเพลงแล้วเดี๋ยวเราให้พี่ๆฝากผลงานเพลงล่าสุดของพี่ๆให้ชาวช่องได้ฟัง
ก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเรานะครับผมคำตอบของความรักที่สวยงามครับผม Syrup ครับ สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผมดู เอ็ม วี ของพวกเราได้ที่ HighHow Official ครับผมติดตามพวกเราได้ที่ Syrup เลยครับผม Syrup to Music ครับผม Syrup ต่อ Syrup ครับ ครับ
search เจออันไหนก็คืออันนั้น
อ่า
ครับถ้าเจอไหนก็เจอนั้นแหละครับ
<laughs>
ครับหาว่า
เพลงนี้จะมีแบบว่า challenge ให้คนดูได้ไปเล่นเลย
เดี๋ยวจะมีเต้นครับ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยจริงเหรอ
พูดเล่นจะเต้นท่อนไหน ครับผมก็น่าจะมีครับแต่รอติดตามกันละกัน
ใน
อื
ครับผม
อนาคตอ่า
ม
เดี๋ยวให้พี่ไทยเต้น นะ
<laughs> รอดูก่อนเลย
เออ ไทยจะเต้น
สักหน่อยสักหน่อย
อ่า
อ่ะอ๋อ เอา
รอติดตามในอนาคตได้ทุก
ไป ครับผม
อ่า
แพลตฟอร์มเลย แล้วก็ในอนาคตจะมีเป็นอัลบั้มด้วย
ครับผม
อัลบั้มตัวร้าย
ตัวลายระวังตัวลาย
เออรอติดตาม
ตัวลายที่
แต่เธอไม่รักเรา
อะไรวะเนี่ย อะไร
ก็ถืออ่าก็ถือ
อยู่ดี อยู่ดีก็เบียว
ก็
โอ้โห
โอเคก็ถือว่าวันนี้ชาว BMAXZ ทุกคนได้รู้จักกับพี่ๆ Syrup ประมาณหนึ่งแล้วเออเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่า เกมในวันนี้มีชื่อว่าเรื่องไหน เรื่องจริ
เรื่องจริ
ง
ง
โดยที่พวกเราเนี่ยจะ ถามคำถามแล้วกันเรียกว่าเราอะเราเรื่อง
จะฟังจะฟังเรื่องราวเนาะเออ
จะฟังเรื่องราวจากทีมงานแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์ว่าอันเนี้ยจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่จริง
ใช่
ทำไมถึงจริงและไม่จริงนี่มากันเป็นแบบข้อสอบเลยทีเดียว
ถูกต้องนั้นเราไปฟังคำถามกันเลยค่ะ
คำถามแรกนะครับ จริงไหมที่คนส่วนใหญ่ในประเทศเบลเยียมเนี่ยจะชอบล้างรถในวันอาทิตย์
ชอบเลย
ล้างรถในวันอาทิตย์อ่าล้างรถกันไหมคะ
ล้างรถในวันอาทิตย์
บางที
บางทีโอเคเราจะล้างรถเมื่อ
ไม่อยาก ครับ
<laughs> นั้นแสดงว่าล้างรถในวันอาทิตย์เนี่ยสำหรับชาวเบลเยียมเป็นเรื่องจริงไหม
ไม่อยาก จริงครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมมีเพื่อนเป็นชาวเบลเยียม
อันนี้
เฮ้ย
พี่คุยกับเขายังไง
เชื่อผม เชื่อผมด้วยเหรอ เชื่อกันจริงๆเหรอไม่ผมเดาครับ
อ่ะคิดว่าจริงอ่า
อ่า
จริงอ่ะ
คิดว่าจริงไหม
จริงจริงครับพี่
จริงเหมือนกันทำไมคะ
ตอบตาม
ฮะไม่
ทำไมถึงคิดว่าจริง
วันอาทิตย์ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันหยุดงาน น่าจะ
อ๋อ
อ่า
เอ้ยอย่าบอกมีเพื่อน
เอ้ยมีเหตุผล
อ่า
มีเพื่อนประจำเบลเยียมเนี่ย
ฮะ มีมีมี
อ่า
ไม่ใคร
ฮะ
จริงครับก็จริง
พิธีกรอ่ะพายพายว่าไง
นี่ก็ว่าจริงเพราะว่ามันเป็นวันหยุดที่แบบหยุดสากลน่าจะ
อ๋อ
ถ้าไม่เข้าโบสถ์ก็ล้างรถ <laughs> ฟิลฟิลนั้น
โอ้ อ่ะฉีกฉีกคิดว่าไม่จริง
อ่า
ถ้าคนล้างวันอาทิตย์หมดแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ
เดี๋ยวน้ำหมดประเทศ
แคคาแคร์เต็มเอ
อ๋อ
อมันต้องเลือกล้างวันอื่นบ้าง
ไม่ล้างเองไงแบบ
อ่ะจริงสามไม่จริงหนึ่ง
ขยัน
อ่าคำเฉลยนะคะเฉลยคือ
คำตอบ
ไม่จริง
ว้า ทำไมอ่ะ
เออเพราะว่าในบางเมืองของเบลเยียมนะครับมีกฎหมายเนี่ยห้ามล้างรถในวันอาทิตย์เพราะว่าจะเออสร้างความไม่สงบหรือว่าเป็นการส่งเสียงวันหยุด ของ
อ๋อ
คนทั่วไป
อ่าล้างรถมันใช้เสียงดังเนาะ
อ๋อ
อะไรอย่างงี้เออมันอาจจะ
เราอาจจะล้างรถไม่เหมือนกัน้
สู
เนี่ยเป็นตัวร้ายล้างรถวันอาทิตย์ซีรีส์ตัวร้ายต้องมาแล้ว
เออ
เอาเป็นตัวร้าย
เพลงหน้าก็คือล้างรถวันอาทิตย์
เอ็มวีเอ็มวีล้างรถวันอาทิตย์
<laughs> ทำไมเธอต้องล้างรถวันอาทิตย์
เป็นตัวร้ายเพราะว่าเป็นตัวร้าย
เอ็มวีจะเอาธงเบลเยียมแล้วเราก็จะล้างรถ
โอ้โหเฮีย มาจริงจัง
คนที่นู่นไม่ถูกใจ
อ่าเหลืออีกสองคำถามมาคำถามที่สองค่ะ
คำถามต่อไปนะครับจริงไหมที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยที่เกาะบาหลีเนี่ยห้ามยิ้มให้กับคนแปลกหน้า
เฮ้ย
อินโดนีเซีย
บาหลีประเทศท่องเมืองท่องเที่ยว
บาหลี
บ้านเกิดไทยเลย
เอ้ย
ฮะ
เนี่ย
ต้องถามแล้วผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะว่าไง
เราสามารถยิ้มให้กับคนแปลกหน้าได้ไหม
อืม
ที่ทำมาอยู่บ้านทุกวัน
ฮะ
บาหลีบ้าง
ยิ้มก็ยิ้มได้
ยิ้มได้
ได้ทำไม
ยิ้มบ้าง
ฮะ ก็
ยิ้มให้คนแปลกหน้าห้ามห้ามยิ้มให้คนแปลกหน้า
ถามกูเนี่ย
จริงหรือไม่
จริงไหม
พี่ฮะ
ห้ามยิ้มให้คนแปลกหน้าสำหรับชาวบาหลีเป็นเรื่องจริง
ผมขอตอบใหม่
อ่ามา
ผมว่าไม่จริง
อ่าทำไม
อ่า
การ
คะ
การที่คุณไปยิ้มไปเสนอหน้าให้คนอื่น
เอา
คุณคุณอาจจะโดนเปิดได้
อ๋
อ๋
แล้ว
เอา
เฮ้ยกวน
อ
อ
ว่ากวนว่ามองหน้าอย่างเงี้ย
เออ
บ้าน
เออ
มองหน้าแล้วยิ้ม
เอาบ้านป่าเมืองเถื่อนแล้ว
อย่ามาซ่ากับพี่
ไหนถ้าถ้าสมมติว่าเจอคนแปลกหน้าแล้วลองยิ้มให้กล้องกล้องข้างบนลองยิ้มให้คนแปลกหน้าหนึ่ง
โอ้ สมควรโดน สมควรโดน ที่ไหนก็โดนไม่ใช่บาหลีหรอก จริง
อ่าส่วนตัวเชื่อหรือไม่คะ
ส่วนตัว ไม่เชื่อครับ
เออคิดว่ายิ้มให้คนแปลกหน้าก็ได้แหละเนาะ
เออ
ใช่ครับคิดว่าเราควรจะแบบเออสยามยิ้ม
อ๋อแต่นี่บาหลีไง
แต่นี่
บาหลีก็เอา
แต่อยากมือยิ้ม
วัฒนธรรมไทย
ให้
อ๋อ
มาครับ
เขารู้ว่าเราเป็นคนไทย
ไทยไทย culture go inter
อ่าไหนไหนยิ้มยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้คนแปลกหน้าหนึ่งที
อาจจะโดนเหมือนกัน อ่ะพี่ปั้นพี่ปั้นคิดว่าไง
คิดว่าแบบจริงๆแล้วเคยดูซีรีส์เยอะชาวเกาะอาจจะแบบรู้สึกแบบเขามีแบบวัฒนธรรมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าการยิ้มไปอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นความเชื่อศาสนาอะไรอย่างนี้เออผีสางแบบอยู่ดีๆยิ้ม
อ่า
เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> น่ากลัว
ไปใส่เอฟเฟกต์
คิดว่าไม่ได้คิดว่าแบบเป็นเรื่องจริงที่แบบห้ามยิ้มให้คนแปลกหน้าเออ
อืม
ต้องคิด
นี่ว่าได้แบบว่าฟิเป็นเมืองท่องเที่ยวไง
อ่ะ
feel feel friendly
อ่า
แบบเออยิ้มทักทายต้อนรับเที่ยว
อ่ะ ได้จริงจริงสองไม่จริงสองอ่าคำตอบก็คือ
จริงสองไม่จริงสอง
จริงครับห้ามยิ้มให้กับคนแปลกหน้า
อ่า เอ้ยจริงเหรอห้ามยิ้มให้คนแปลกหน้า
ใช่เพราะว่าการยิ้มให้คนแปลกหน้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลย แล้ว
ทำไม
อ่า
ก็ถือว่าเป็นการไม่เคารพด้วย
อ่ะ
อาจจะโดนเปิด
อ่า อาจจะโดน
อ่านี่เป็นเรื่องที่แบบเป็นไปได้
อาจเป็นแบบเออเป็น
อาจจะดูน่ากลัวไปหน่อย
ความไม่สุภาพอะไรประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ
เราต้องหน้าบึ้งใส่กันเนาะ
ผมตอบอันไหนนะครับ ตอบยิ้มหรือ
ตอบว่าไม่จริงยิ้มได้แต่จริงๆแล้วเขาห้ามยิ้มใช่
อ๋อผิดใช่ไหม
สยามเมืองยิ้มไงคุณต่อ
ใส่ทำ
อ๋อ
สยามเมืองยิ้ม
สยามเมืองยิ้ม
เออ เออ ไปเขาเจอกูแล้วไง
เออปฏิเสธซ้อมปฏิเสธงงเลยหนึ่ง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นตัวร้ายไง
เออ
เออก็เลยแบบว่ายิ้มเจอหน้าปุ๊บยิ้มใส่เลย
เออ
นี่ไง
ซีรีส์ตัวร้ายมาอีกแล้ว
เราจะเราจะมีมันถูก ไม่มีมันถูก
โอเคข้อสุดท้ายค่ะ
ต่อไป
ก็สุดท้ายนะครับจริงไหมที่ประเทศอิตาลีเนี่ยเมืองมิลานเนี่ยทุกคนต้องยิ้มตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ
ว่าจะดี
อ่ะ คิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
โอ้ my god
ให้เขาเจอไปไปกัน
ไทย culture ไง
เขาเจอ
สยามเมืองยิ้ม
จริงครับ
อ่า
เพราะว่าเราจะต้อง จากการกระบวนการความคิดของผมแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเราควรจะยิ้มให้ครับผมเพราะว่าข้อเมื่อกี้มัน <laughs> ตอนเนี้ยมันมันต้องถูกสักข้อแหละวะ
ตามด้วยเดี๋ยวตามด้วย
ครับผมในข้อนี้ครับผมผมก็เลยคิดว่าจริงครับจริงคือยิ้มใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่
ยิ้มอ่ายิ้มทั้งวันไปเลยยิ้มตลอดเจออะไรก็ยิ้ม
อาจอาจอาจจะยิ้มแบบว่า อะไรอย่างนี้
อ
ยิ้มทักืทายเฉยๆแบบ
ม
ใช่ ไม่ใช่ยิ้มแบบ
อ๋อโอเค
ประมาณนั้น
เป็นยังไงบ้าง
อ่า
ฮะอะไรเรา
จริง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 
เออ
อ๋อ
จริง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 
จริงจริง
อ่า
ก็ยิ้มได้คิดว่ายิ้มได้
เมื่อกี้ตอบดีไปละ ฮะ
อย่างน้อยเราก็ถูกสักคะแนนหนึ่ง
ได้ เมื่อกี้ถูกแล้วไง
เมื่อกี้ถูกละ
อ่า นี่ก็จริง
อ่า
ก็อาจจะ เรียกว่าอะไรประเทศอารมณ์ดีเนาะเออไปืไหนก็ยิ้ม
อ ม
อ่าประเทศ
ได้ได้
อืม
อารมณ์ดี
จริงจริง
สยามเมืองยิ้มเหมือนกัน
เมื่อกี้
อ่าพยายามเมื่อกี้มาเออ
เราเจอ
อ่ะนี่นี่ก็คิดว่าจริง
อ่า
เออเชื่อด้วยเชื่อด้วยตอบตามตอบตามเพราะว่า
สยามเมืองยิ้ม
ประเทศ <laughs> ประเทศสวยงามประเทศร่มรื่นอ่าแล้วก็ยิ้มให้กันเจออะไรก็ยิ้มรับสู้
ลงลงเรือลำเดียวกัน
ได้งั้นนี่ไม่จริง
อ่า
เราบอกว่ามาฉีกบ้างเพราะว่าจริงๆเคยไปยุโรปมา
เป็นเรื่องละ
แล้วเขาอะบอกว่าเออเราอะไม่ควรที่จะยิ้มในที่สาธารณะเพราะว่าเขาจะคิดว่าเราเป็นบ้า
เนา
ลงไง
เฮ้ยมาสาระเลย
ะ
ผิดแน่เลย
จำจำจะจำคำตอบดีไหม
ฉันไปยุโรปมานี่
เอาเอาเอาท่อนเมื่อกี้ขึ้นอีกรอบถ้าผิดอ่ะเอาเอาท่อนเมื่อกี้ขึ้นอีกรอบ
เราก็อยู่มาปีหนึ่งด้วยนะ
เออ คืออันนี้ตอบว่าจริงหมดเลยอันนั้นตอบไม่จริงคนเดียว
ไม่จริงไม่ช่วยช่วยฉีกไง
เออช่วยฉี่ช่วยฉี่
ทำบุญทำทาน
อ่ะ และคำตอบที่บอกว่า
จริงหรือไม่
ประเทศ
อิตาล
อิตาลีจะยิ้มตลอดเวลา
ี ในที่สาธารณะ
เออนั่นก็คือ
เรื่องจริง
ว้า
ช็อตเมื่อกี้ขึ้นอีกรอบ
จริงๆเคยไปยุโรปมา
จริงเคยไปยุโรปมา
เรา
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็เป็นภาพดำ
เราไม่ได้ไปอิตาลีไง
เป็นเป็นตัวร้ายไงช่วยโปรโมทอัลบั้ม
อ๋อ
เออเหตุผลจริงๆเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งใจจะส่งเสริมบรรยากาศให้มันเป็นมิตรในเมือง
อ่
อื
สาธารณะโดยที่
ม
า
แบบเป็นเมืองหลักด้วย
อ่
อ่
แต่
สยาม
า
ว่าที่จริงแล้วกฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับใช้แล้วในปัจจุบันก็เลยกลายเป็นเรื่องขำๆ
เมืองยิ้มนั่นเอง
อ๋อ
ของในเมืองมากกว่าเพราะว่าแบบไปไหนต้องยิ้มกันตลอดอะไรประมาณนี้
เธอยังไงบ้าง
กฎหมายกฎหมาย
เออประมาณนั้น
ทะเลาะกันก็ต้องยิ้มให้กัน
อ่า
ๆเอา
เฮ้ยมองหน้าทำไมวะอะไร
เว้นเว้นเว้นแต่จะไปงานงานศพหรือไม่ก็ไปเยี่ยมใครที่โรงพยาบาลไม่ไม่จำเป็นต้องยิ้มอ่ะยกเว้นได้
ก็ยิ้ม ไม่จำ เออถ้าเจอเหตุการณ์เศร้าๆมากเออก็ไม่จำเป็นต้องยิ้มกันนะ
ก็
ตอนนี้น้ำตาไหล
ไม่น่า
เสียใจ
เลยอ่ะ
มีใครมี
ด้วยนะ
เสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วย เสียใจด้วย
คนที่บ้านมึงตาย
โอ้โห
ไอ้ที่
พอพอเถอะ
ที่คนที่บ้านตายอ่ะ
พอพอเถอะ
เออ
อะไรประมาณนี้ ก็เลยเอาออก
น้ำตาไหลไม่ถูกสักข้อเลย
ทะเลาะกัน เราได้คะแนน
สนุกไหม
สนุกครับสนุกมาก
หน้าตาสนุก
ไม่ก็เพราะว่าสนุกนะอยากอยากอยาก
แต่ อ๋อ
อ๋ออยากเล่น
อยากอยากอีก
แต่มีคำตอบสุดท้ายอยู่นะคำตอบ
อีก
คำตอบของความรักที่สวยงามครับผม
จบสวยแล้ววันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนรายการ
เกือบไม่ทัน
อ่า
เราค่ะขอบคุณร้านอาหารแซ่บอินดี้นะคะอร่อยทุกที่ทุกสาขา
อร่อยทุกที่ทุกสาขา โหเมื่อกี้นี้ชงเข้าขนาดนี้ตอบไม่ถูกเนี่ย
ผมมาก
ตอบไม่ถูกเลยแต่ถูกแล้ว
น้ำเหงื่อตกอยู่
ปากสั่นเลยเมื่อกี้
นี่ เออ
ถือว่าจบสวย
ถือว่าจบสวยนะคะก็วันนี้เพื่อนๆชาว BMAXZ เนี่ยน่าจะได้รู้จักกับวง Syrup มากขึ้นแล้วก็ไปติดตามฟังเพลง
อืม
คำตอบของความรักที่สวยงามครับผม
อ่าไปฟังกันเยอะๆนะชาวโคราชเปิดเขาเรียกว่าอะไร activate
เปิดวันสงกรานต์แล้วก็เต้นกันเพลงนี้นะครับ
เอ้ย
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวชา challenge เต้นจะมีมาแล้วก็รอติดตาม
ได้ครับผม
เออ
ได้ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มของพี่ๆเลย
จะมีจริงๆเหรอ
ก็เดี๋ยว
ได้ครับผมถ้าสงกรานต์ใครเปิดเพลงนี้แล้วเต้นนะครับผมจะให้คนละพันบาทนะครับถ้าเจอนะครับผม
จริงป่ะเนี่ยเดี๋ยวเต้นเลย
เฮ้ยเต้นเลยวันนี้เต้นเลย
ถ้าถ้าเขากล้าถ้าเขากล้าเปิดผมก็ แล้วพี่ไทยจะมอบทองให้อีกคนละบาทนะครับถ้าเจอในวันสงกรานต์นะครับผม
นี่
อันนี้ตัดใช้นะ
อยู่รายการอะไร
เดี๋ยวไอ้เนี่ยตัดลงแบบว่าเป็นตั้งปกเลยว่าแจกทองคลิปนี้แจกทอง
ทำไมจูแจกเยอะจัง จะไม่ตัดออกเหรอครับ ยอดมากเลย
เอ้ย
สยามเมืองยิ้ม
ก็ฝากติดตามวง Syrup ด้วยแล้วก็จริงๆมี member สามคนนะคะก็ฝาก
ใช่ อืม
follow โซเชียลให้ครบเลย
ใช่ทั้งสามท่านเลย
follow ของวงด้วย
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง BMAXZ นะคะทุกคน เราจะพาศิลปินท่านไหนมาสัมภาษณ์กันอีก ใครจะเปิด Single ใหม่หรือว่ามีอัปเดตเกี่ยวกับวงการเพลงอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BMAXZ ไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันเยอะๆเลยทุกคนอยากให้ใครมาหรือว่าอยากให้ศิลปินท่านไหนมาคอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลย
ได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย